หนูพุกใหญ่ห้าหลังห้าโต โอ้โหหมานอีหลี เป็นตัวผู้เนาะทุกคนเนาะ เราจะเพชรอาหารกินเด้อ มื้อนี้คิดว่าคิดว่าจะบ่ได้อีกแล้วได้มื้อนี้ เฮาห้างน้อยๆแต่ก็ว่าถือว่าหมานสมควรห้างห้าหลังห้างได้ห้าตัวเลยเนาะสบายดีทุกคนสบายดีสบายดีสบายตอนเช้าเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ข้าพเจ้าก็สิมายามกลับอีกละ มื้อนี้บ่ได้ห้างหลายนะห้าง มันย่างไปเลยเนาะเอาห้างในส่วนมันต้น <coughs> มันต้นของ <coughs> ไทบ้านนี่แหละ มีเอาห้างน้อยๆมื้อนี้นะเอาห้างแต่ห้าหลังมื้อนี้ มาลุ้นนำกันว่าจะถือจักโต เฮาห้างห้าหลังเฮาห้างอ้อมนี่เลยทุกคนเฮาห้าง <laughs> อ้อมอยู่ในเขตนี่เลย เพราะว่าเฮาห้างลิ้นซื่อๆเนาะ มาเบิ่งนำกันว่าจะถึกหรือบ่ เฮามาลุ้นเลยหลังของอิฐนะ หลังอิฐก็ได้แล้วทุกคนเห็นบ่ หลังอิฐก็ถึกแล้ว <coughs> หนูนาหนูนา พอได้กินเนาะเฮาห้าพอเอาเอาไปปิ้งกินตอนเช้านี่ซื่อนี่เนาะ วันเสาร์วันอาทิตย์เด้อวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็มาห้างลิ้น หลังอิฐก็มาแล้วหลังอิฐนะ เห็นบ่ หลังอิฐก็มาแล้วหลัง โอเค โอเค ไปหลังที่สองกันเลยเนาะโอ้โห หลังนี้มีลุ้นในหลังหลังที่สองเลยเด้อ หลังที่สองก็ได้แล้ว <laughs> ได้อีกแล้วหลังที่สองเบิ่งห้าหลังจะได้ห้าตัวบ่มื้อนี้นะ เห็นบ่หลังที่สอง เขาห้างอ้อมอยู่แถวนี้เลยเนาะทุกคนเนาะจะน่าจะพาไปยามเนี่ยนะว่าเห็นมันมากินมันต้นนี่นี่ หลังที่สองก็ได้แล้วหลังที่สอง หลังที่สองมานมานหลังที่สอง เอาไปเบิ่งหลังที่สามกันเลยเด้อ ไป โอเคนะทุกคนเนาะเรายามสองหลังก็ได้สองตัวแล้วเอาไปเบิ่งหลัง เอาไปเบิ่งหลังที่สามกันเลย เอาห้างไกลๆเอาห้างติดไปเลยนะทุกคน เอาไปเบิ่งหลังที่สามกันเลยเด้อโอ้ หลังที่สามก็ถือแล้วหลังที่สาม ที่สามก็ได้อีกแล้วเห็นบ่ <laughs> มื้อนี้ได้ปีกแท้ๆมื้อนี้นะ หลังที่สามก็ได้แล้วเนาะ มาน หลังหลังที่สามก็ได้แล้วเนาะน้ำมานมานเห็นบ่ สามหลังได้สามได้สามตัวแล้วมันนี่มาเบิ่งหลังที่สี่เดี๋ยวจะถือบ่นี่ โอเค เอาห้างติดกันเลยเนี่ยทุกคนเห็นบ่ ห้างนะ ตามต้น นั่นหลังที่สี่ก็ได้เลยทุกคน โอ้จะมันหมาเนาะมื้อนี้เนาะ สี่หลังก็สี่ตัวเลย <laughs> โอ้มาในลีมาลีหามาลุ้นกันหลังสุดท้ายจะได้หนูใหญ่หรือบนใด เอาห้าห้าหลังได้สี่ได้สี่ตัวแล้วนี่ ไปเอาไปหลังที่ห้ากันเลยหลังที่ห้าจะห้าที่ห้าเลยเนาะ ใกล้ๆนี่นะทุกคน ไปลุ้นกันเด้อหลังหลังที่ห้าเขาห้างบนนี่เลยทุกคนหลังที่ห้านี่ มาลุ้นกันเบิ่งเนาะ โอ้โหถือทุกคนหลังที่ห้า ถือหนู หลังที่ห้าถึงหนูใหญ่เนาะทุกคนเนาะตัวหนูพุกเนาะ อืหลังที่ห้าเป็นหนูพุกซ้ำ เอาคิดว่าจะบุได้ตัวหนูใหญ่ได้อย่างได้เสียเนาะมันนี้เนาะ โอ้ห้าหลังห้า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 โตเลยเนาะ โอ้ถือว่ามาเลย อืม หนูพุกใหญ่หนูพุกใหญ่ห้าหลังห้าโต โอ้โหมานอีหลีเป็นตัวผู้เนาะทุกคนเนาะ เราจะเพชรอาหารกินเด้อ มื้อนี้คิดว่าคิดว่าจะบุได้อีกแล้วได้มื้อนี้ เขาห้างน้อยๆแต่ก็ว่าถือว่าหมานสมควรห้างห้าหลังห้างได้ห้าตัวเลยเนาะทุกคนเนาะ เห็นบ่ หมานหมาน ผู้ดีกลับเขามีห้าหลังเขาก็ได้ห้าตัวเลยทุกคนเห็นบ่ นี่ห้างเลลิ้นอยู่แคมสวนแคมเหือนนี่นะเห็นบ่ เขาได้ตัวหนูใหญ่ตัวหนึ่ง เขาได้ตัวหนูพุกตัวหนึ่งเห็นบ่ หนูพุกเขาได้เขาได้หนูพุกใหญ่ตัวหนึ่งเนาะ ใครเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อทุกคนนะกดติดตามให้ได้เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ต่อไปเรามันก็จะกลับบ้านแล้ว มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะทุกคนเนาะ โอเคมานมานเห็นบ่เออเห็นบ่โอเค มานมานมานมาตามเคย